ครับครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยอะไรของละเอียดครับผมนะเจอกันวันนี้กับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะมิถุนายนนะธรรมดาวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดของผมครับจะไปไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้จะไปอ่าหากิ๊กหากักหาที่รักแก้จ๋าที่ไหนก็ได้นะวันอาทิตย์เพราะว่าขอเมียหนึ่งวันเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดแต่ว่าวันนี้งานเยอะครับแล้วก็ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี โทรเข้ามาสั่งจองเยอะครับเรื่องรถตามสภาพเลยนะฮะนี่ หนึ่งคัน สองคันนะตัวนี้คือรถตามสภาพนะครับผมคือเครื่องดีขี่ได้ไฟหน้าออกแต่ดังไฟเลี้ยวออกตะกร้าใหม่กระจกใหม่จบอันนี้คือตามสภาพ แล้วถ้าบิ้วใหม่หรือวุฒิเป็นไงทำไมถึงพูดว่าตามสภาพตามสภาพบางคนหาว่าขี้เหร่นะหมายถึงหมายถึงว่าตามสภาพมันจะมีอยู่สองสามเกรดครับอ่ามาดูนี่นี่มาดูนี่กัน ตัวนี้คือตามสภาพของผมคือชุดสีครบ ชุดสีอาจจะไม่สวยบ้างเอ่ยมีถลงถลอกอะไรว่าไปครับใส่ให้มันครบคือตะกร้ากระจกใหม่ครบอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็หุ้มเบาะให้ใหม่ประมาณเนี้ยท่อดีเครื่องดีท่อไม่ดังมากอะไรมากก็โอเคใช่แต่ว่าเนี่ยคำว่าตามสภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย เป็นโครงเป็นซากครับผมเป็นโครงเป็นซากเป็นอะไรได้หลายอย่างครับผมเนี่ยอันนี้คือตามสภาพอีกอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งยังไม่ได้เก็บงานแต่นี้เก็บงานคือเก็บงานเรื่องเครื่องเก็บงานเรื่องไฟตาไฟเลี้ยวอะไรประมาณนี้เนาะโอเคฮะเดี๋ยวจะพารีวิวมาดูนี่แล้วทีนี้ ตัวนี้ก็คือ รถเก็บงานนะฮะ รถเก็บงานหรือว่าบิวใหม่กันตัวนี้ครับผมหนึ่งคันนะฮะ ครับแล้วก็ตัวเนี้ย ครับสีเหลืองไม่ใช่ว่าเห็นสีเหลืองอยู่สองคันสามคันหรือว่า สองสามวันที่แล้วเนี่ยมันคนละคันนะครับเพราะว่าคันนั้นเหมายกฝูงไปแล้วนะครับ ตัวนั้นยกฝูงไปแล้วตัวเนี้ย เอฟ ซี อยากได้สีเหลืองดำผมก็เลยทำเป็นสีเหลืองดำอีกล้อแม็กดำเหมือนเดิม ตัวนี้คู่แฝดนะครับเสี่ยถ้าอยากได้ก็จัดมาครับคู่แฝดเหลืองดำนะฮะอ่าเสี่ยพิชิตชัยนะฮะครับผมอยู่ที่มุกดาหารนะฮะเดี๋ยวจะพาฟังเสียงนะครับอ่ะ มามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเวลาเราไม่มากครับวันนี้เสียงดีหรือไม่ดีภาพสวยหรือไม่สวยก็ขออภัยครับเพราะว่าตัวนี้เราลองตากล้องใหม่ ครับผมแล้วก็ ไมค์ใหม่ หนึ่งไมค์ใหม่เนี่ยไมค์จับยึดตัวผมเนี่ยแล้วก็สองกล้องใหม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างถ้าผิดพลาดสีไม่สวยภาพไม่ชัดหรือเสียงติดติดขัดก็ขอไป เอฟ ซี ด้วยนะอ่ะนี่มาดูนี่ ถ้าบางคนก็ อ่าสอบถามเข้ามาว่าราคาเท่าไหร่สภาพแบบไหนตัวนี้ก็คือเราเปลี่ยน ยางนอกใหม่ครับ ยางในใหม่ล้อแม็กใหม่โช้คหน้าใหม่ชุดสีใหม่ตะกงตะกร้ากระจกเหมือนเดิมไหมแหละไม่ต้องพูดมากครับผมแล้วก็พิเศษก็คือเรือนไมล์ศูนย์กิโลครับเราจัดให้มาดูนี่ นี่ เปลี่ยนใหม่ศูนย์กิโลนะครับเนี่ย อ่าแต่ดัง เนี่ยศูนย์กิโลนะฮะอันนี้แค่สี่ประมาณสี่เมตรหรือสี่กิโลเมตรผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าก็ขี่กลับไปกลับมาประมาณนี้ ครับ test เครื่องให้ ลูกพี่ใหญ่นะลูกพี่สั่งมาเป็นสีเหลืองดำนะฮะถ้าเสี่ยต้องการสีเหลืองดำเหมือนเดิมไปจอดเข้าฝูงก็ทักเข้ามานะฮะเสี่ยพิชิตชัยครับผมจากมุกดาหารนะฮะครับพักทงพักเท้าเปลี่ยนใหม่ ครับพักเท้าหลังเปลี่ยนใหม่กันตกครับผมเบาะเบอะทุกอย่างเครื่องฟิตใหม่ทุกอย่างนะฮะอ่ะโอเคแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่ทักผมเข้ามาบอกว่า มันสวยเฉพาะภายนอกหรืออาจจะไม่ถูกใจท่านหรือท่านอาจจะเข้าใจผิดอะไรสักอย่างก็ทักไลน์หรือว่า อ่า add เฟซผมมานะฮะที่เราคุยกันที่สั่งซื้อจากผมนะบางคันเนี่ยน้ำมันหยดนะบางคันก็น้ำมันหยด นะฮะแล้วก็สองบางคันก็อาจจะมีเรื่องอ่าติดยากไหมหรือว่า หรือว่าหัวเทียนบอดไหมก็พยายามทักเข้ามาผมจะดูว่าชิ้นงานนั้นมันเป็นงานแบบไหนนะก็ขออภัยครับครับผมสี่เท้ายังดูพลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะฮะภาษาอะไรกับคนสองขาสองมือสองตีนสองมือกับผมนะก็ต้องบางครั้งก็อาจจะพลาดบ้างแต่ว่าเราจะพยายามครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่ารถเราเข้ามาเนี่ยผมพยายามบอกแล้วว่ามันเป็นรถเก่านะฮะ รถเก่าเรามาบิ้วใหม่ บางครั้งก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างบางครั้งก็อาจจะจบร้อยเปอร์เซ็นต์บางครั้งก็อาจจะถูกใจท่านก็ ถือว่าโอเคนะฮะแต่ว่าเนี่ย เราก็ test ให้ทุกอย่างก่อนส่งงานนะฮะเอามาดูนี่นี่แต่ อ่าเครื่อง ไปเลี้ยว ตัวนี้ตอนมาเป็นซากนะฮะเราทำใหม่หมดแล้วก็ test ให้เรียบร้อยนะมา ตอนเย็นตอนเช้ารถเยอะครับก็ขออภัยด้วย นะโอเคครับตลอดเกียร์ใหญ่ที่สั่งเข้ามานะฮะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองดำครับล้อแม็กหน้าหลังใหม่ทุกอย่างใหม่หมดโอเคเทสแล้วรู้เรื่องนะฮะส่วนคันนี้มีคนถามเข้ามาครับราคากี่บาทนะราคาก็ค่อยโทรหาผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะเคลียร์เจ้าของเขาให้นะฮะคันนี้เป็นสตาร์ทมือนิ้วจิ้มนะฮะถ้าอยากจะเอาล้อซี่ลวดก็ราคาหนึ่งถ้าจะเอาล้อแม็กแบบนี้ก็ราคาหนึ่งมันก็เลยเปิดราคาไม่ได้นะฮะ แล้วก็ผมจะเคลียร์ลูกค้าให้ ครับตัวนี้นิ้วจิ้มนะนิ้วจิ้ม ติดครับ ผมไม่ได้ไปกระทืบนะ ขอขอร้องก็คือตอนนี้ดูได้เลยผมไม่ได้กระทืบนิ้วจิ้มอย่างเดียว ติดครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนแก่ครับที่ขาไม่ดีครับผมแล้วก็เหมาะคนพิการนะแต่ท่านไหนก็สามารถ สั่งจองเข้ามาครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรถตามสภาพเหมือนเดิมครับผมที่พอใช้งานได้ แล้วก็อีกอย่างตัวนี้ ไม่มีเล่มคู่มือนะจะเป็นใบซื้อขายแทนครับเราเช็คเครื่องให้อะไรให้ครับใส่กระจกใส่ตะกร้าให้ เดินสายไฟเก็บงานเครื่องให้ประมาณนี้เนี่ย แชร์ดัง ไฟเลี้ยวออกนะ เนี่ย ไฟหน้าต่ำสูงออก นะเนี่ย แค่นี้มันก็พอใช้งานครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเข้าฟาร์มหมูฟาร์มวัวอะไรว่ามาให้คนงานขี่เอาไปหมื่นเดียวพอนะหมื่นเดียวใจเดียวจะส่งฟรีก็ได้ แต่ถ้าท่านไหนที่อยู่ไกลก็ว่ากันอีกทีนะฮะมาส่วนคันนี้ก็ จะเป็นซาเล้งนะ ซาเล้ง ต่อไปเนี้ยผมจะมีโปรเจกต์ใหม่ก็คือมีทั้งซาเล้งใหม่นะฮะนี่ ซาเล้งใหม่ครับแล้วก็ซาเล้งมือสองพร้อมรถนะ ซาเล้งมือสองพร้อมรถอยู่ที่หมื่นสามนะหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับผมนะเนี่ย เอาไปหนึ่งหมื่นสามพันบาทผมเช็คให้เรียบร้อยเครื่องติดกี่ได้รับประกันเครื่องเลย ครับเนี่ยหมื่นสามมาดูนี่นี่มาดูนี่ อันนี้ก็กำลังติดตั้งอีกหนึ่งคันนะรถก็เยอะอยู่ครับเยอะพอสมควรเลยในเนี้ยเพราะว่ามีทั้งตามสภาพแล้วก็มีทั้งอ่าเราปั้นใหม่นี่ ตอนนี้ให้พี่ชายมาช่วยนะนี่ติดซาเล้งมือสองนะฮะรถก็ตามสภาพบ้างอะไรบ้างประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็ ซาเล้งมือสองเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะถ้าสำหรับขั้นไหนที่ไม่มีเล่มคู่มือก็ราคาเนี้ยแต่ถ้ามีเล่มคู่มือก็อยู่ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกนะฮะโอเคฝากไปด้วยมานี้ เนี่ยรถเยอะไม่รู้จะทำคันไหนบ้างนะ คันนี้ปกติผมก็ เคยทำคลิปไปอยู่ที่หมื่นสองนะวันนี้ผมขอหมื่นสามเพราะอะไรผมใส่กระจกให้แล้วก็เช็คเครื่องยนต์ให้ทุกอย่างเบ็ดเสร็จพร้อมส่งพร้อมขี่นะฮะเนี่ยแต่ว่าพร้อมส่งก็ขอไปด้วยบางที ถ้าเอาง่าย ผมส่งฟรีร้อยโลแล้วกันอ่ะคันนี้เอาไปครับผม เนี่ยไม่ได้ยกล้อนานแล้ว ขออภัย เอฟ ซี ด้วย เครื่องดี แต่ดังขี่ได้ก็ถือว่าโอเคนะประเภทผมว่า อ่า โอเคอันนี้ก็ไม่ขอเทสมากขอแค่ยกล้อ จะหาย อ่าแก้เสี้ยนนิดนึงนะตัวนี้ฝากไปด้วยครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทส่งฟรีร้อยโลถ้าไกล ก็บอกมามีค่าส่งนิดหน่อยตัวนี้มีเล่มคู่มือนะครับเป็นสปาร์คนาโนสี่จังหวะครับประหยัดน้ำมันครับมา นี้ตัวนี้คือไฮไลท์ของเราแล้วก็เข้าเรื่องของเราวันนี้ ผมทำ เหลืองดำจบโอเคพร้อมส่งงาน ครับผมท่านไหนจะเอาก็สามารถบอกได้ครับเหมาจ่ายครับสองหมื่นเอาไปเลยเหมาจ่าย ครับเก็บงานใหม่แต่ถ้า ท่านไหนที่ตามสภาพครับผมหรือว่าเก็บงานเครื่องให้แต่ว่าชุดสีไม่ได้เปลี่ยนครับจัดไปครับตัวนี้สิบสองห้าพอนี่มาดูครับ นี่ แจดัง ไปเลี้ยว เนี่ย ตะกร้า ไฟตากระจก โอเคมีไฟหน้าไฟท้ายพร้อมขี่อ่ะโอเค ไปละ อ่ะตัวนี้คันที่หนึ่งส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคันที่สองนะฮะเนี่ยครับเครื่องดีขี่ได้แต่ว่าชุดสีไม่ใหม่เราไม่ได้เก็บงานเยอะล้อก็จะเป็นล้อเก่าๆบ้างครับสนิมขึ้นบ้างเพราะว่าลูกค้าจะมีหลายเกรดหลายเบอร์คนหนึ่งมีตังสั่งเปลี่ยนใหม่หมดคนหนึ่งไม่มีตังครับหาเช้ากินค่ำครับก็ต้องหายานพาหนะหรือว่ามอเตอร์ไซค์ขี่ไปไร่ไปนา ขี่ไปรับจ้างรายวันเอ่ยขี่ไปดำนาถอนกล้าอะไรประมาณนี้เนาะนี่เทศกาลหรือว่าหน้าฤดูทำนานะฮะเอาโอเคนี่ตัวนี้ นี่แต่ นี่ สองคันนี้ โคตรดีนี่คันหนึ่งเนียมเนียมกับโคตรดี จากใจผมเลยนะปกติถ้าผมใส่ชุดสีใหม่ใส่ล้อแม็กผมได้ราคาอีกเยอะแต่ว่าผมลองทำตลาดใหม่สำหรับคนที่ไม่มีตังค์เนาะหรือว่าโทษทีมีแต่ว่าเราหาเช้ากินค่ำครับผมโอเค เนี่ย ผมเคยบอกไว้รถดีต้องยกล้อได้ ผมไม่ได้ยกขึ้นนะมันยกเองนะ นี่ อันนี้ถือว่าผ่านครับ ฮะจุดแล้วก็คือฝาก เอฟ ซี ไปด้วยครับสำหรับรถตามสภาพนะเราเก็บงานให้อ่าเครื่องดีอ่าดูแลเครื่องให้ครับแต่ว่าชุดสีอาจจะเปลี่ยนไม่หมดทุกชิ้นครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพอนะสั่งมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ตอนนี้มีอยู่สิบสองคันผมจะทำให้นะฮะนี่เก็บสภาพแบบนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพอถ้าปั้นสวยนะฮะ ปั้นสวยก็อยู่ที่ สองหมื่น ใส่ล้อแม็กใส่อะไรชุดสีใหม่ทุกชิ้นปั้นใหม่เลยเหมาจ่ายเลยแล้วกัน เหมาเหมานะฮะอยู่ที่สองหมื่นครับตัวนี้มันจะแพงหน่อยนึงเป็นนิ้วจิ้มสตาร์ทมือนะแล้วก็ถ้าคันไหนที่ไม่มีเล่มเหมาจ่ายไปเลยคันละหมื่นผมจะเก็บงานเครื่องให้ ชุดสีใหม่ครับแล้วก็รับประกันเครื่องให้นะแบบนี้ครับฝากไว้ด้วยครับเย็นนี้มาไม่นอนง่ายโทรมาเข้ามาครับกิ้งกลางเข้ามามา เอฟ ซี ขอบคุณครับ